ซ้อมวิ่งอย่างเดียว เล่นเวทอย่างเดียว
คู่นั้นไม่ออกเลยนะเนี่ย
ครับผมพี่เจ๊งมาพักเลย ฮะมาพักเหรอ
จบธุรกิจแล้ว
อะไร
บังก็ดีแล้วเนี่ย
มาเรือ
ไปฝึกเป็นครูอันนี้แล้วนรกเลย
โอ้เพื่อนผมไปอยู่นู่นเต็มเลยมั้งน่ะ
เนี่ยจะเอาไปวังกะวีแล้วเนี่ย เดือนหน้าไปวังกะวีแล้ว
พี่อ่ะ
ให้พร้อมกันวิ่งนะ
เออ
มันกล้ามพร้อมกันอ่ะ
อันนี้วิ่ง
วิ่งนะถ้าพร้อมกันวิ่งนะ
เออ
ต้องตายพร้อมกันเนี่ย
เออเออ
วิ่ง
อันนี้
อันนู้นเป๊ไปด้วย
พันไปนู่นแล้ว
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
<laughs>
<laughs>
ถ้าไม่ได้รางวัลพรุ่งนี้มึงไปผสมปูน
อ่า
สวยแล้วมึง
อะไรพระราชทาน
ดอกปูน
ผสมปูนกับหัวหน้าบัตรพรุ่งนี้
แสดงว่าไม่ค่อยจะ
ทางนี้ทางนี้
แต่กองไปไหนอ่ะ ดีเหรอ
พลทหาร
ส่งทุกอย่างแข่งเรือก็ส่ง
รอดูแต่กองอย่างเดียว
ไม่ถ้าคนเคยจำไม่ได้ก็จะ
แม่น้ำ
เออไม่ใช่นะ
มีไอพ่นเลย
จะไม่ไหว
จะให้มันเป๋ไปเป๋มา
ให้มันตรงพอแล้วนะ
ดูคนไทยอ่ะ
เบาๆนะพี่ ไปทางสามมึง นู้นพร้อมยังขวานะ
รพส3กับ
ขอหลักไว้
สกอพร้อมครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายก็
ไป
เร็ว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 ได้ เอาเร็ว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 เอาเร็ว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 
นักกล้าม
เอาเป๋ไปหากันแล้ว
ข้างเดียวกันเรียบร้อย
เอ้ยเนาะเอาคนละข้างทีนี้
ดูสีดูสี
เอาลูกลูกเร็ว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 
คู่นี้เขาสูสีนะ
เออ เออ เออเร็ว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 เอาเป๋หากัน
พอกันเลย
เออเร็วเร็ว ไอ้สีแดงนี่เอื่อยแล้วเนี่ยเอาเร็วเร็ว
สีม่วงน้ำพายไม่ค่อยเป็น
ไม่พายไปตรงนี้ก็เหนื่อยแล้วนั่นน่ะ
สีส้มมาพายเป็น
กล้ามนักกล้าม
เออ
มีแรงอย่างเดียว
เออ
ม่วงน้ำมา ม่วงน้ำ
ม่วงนำแล้วล่ะ เออเอาเอา
ชนะแล้วเนี่ย
เออ
ชนะเฉยเลยเป็นไงพี่
เยี่ยม
เออ
ถ้าโทรศัพท์ดังเอาไว้พอ
สีตอนแรกสีส้มว่าจะแข่งนะแข่ง
เออ
ใช่ ฮะ ตอนแรกเขาจะเอาเรือยางเอาสองคนนี้มันนะ หนักใช่ไหม
แม่ค่ะอันนี้แม่ดูดิแม่ดูดิเห็นให้แล้วเห็นงานไหม แม่เห็นงานไหม
ฮะ
ไม่เห็นงานไหมเนี่ย
อืม ปิดไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวเขาก็
ตอนแรกอะ
ชนะมา
มานั่งนี่ไอ้หนู